เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่กับผมนะนี่ฟิโด Channel ไม่ใช่สิ วันนี้เนี่ยเราจะมาแกล้งเพื่อนกันโดยใช้ทั้งหมดแค่ สารอย่างนี้คือ ที เอ็น ที ทรายแล้วก็ แท่นแรด เนี่ยที่เหยียบอะเออนั่นแหละ จะมาแกล้งเขาโดยใช้แค่สามอย่างนี้เลยเนาะ เออ นี่นี่นี่เราก็จะทำการขุดลงไป ขุดลงไปเลยนะ นี่พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็เอา ที เอ็น ที วาง แล้วก็เอาทรายปัก แล้วก็ แป้นเหยียบอ่า ประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเรารอดูตอนที่เขามาบ้านกัน โอเคนะครับตอนนี้ผมได้ทำการเรียกเพื่อนมาให้เขามาเกิดที่บ้านนั่นเองเนาะ ก็คือเดี๋ยวถ้าเขามาเกิดเนี่ยเขาก็ต้องเดินมาหาผม โอเค มาเร็ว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 
โอเคโอเคโอเคเร็วรีบกลับมารีบกลับมา ทำไมตอนนี้เขาก็ยังไม่กลับมาเฮ้ยเพื่อนผมมาอีกคนนึง มา
มาแกล้งเขาโดยใช้แค่สามอย่างนี้เลยเนาะ
นี่พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็เอา ที เอ็น ที
คือทุกคนกำลังจะงงใช่ไหมว่าผมกำลังอธิบายอะไร คือผมกำลังอธิบายว่าผมเนี่ยจะแกล้งเขาโดยการทำให้เขาเนี่ยตกลงไป ในหลุมนั่นเองเนาะ แล้วก็ให้ ที เอ็น ที ระเบิดเขาตาย ไม่ใช่แผนการของผมไม่สำเร็จเนี่ย คลิปนี้ก็เลยต้องจบแบบเฟลๆไปเนาะ ก็คือ คือมันไม่สำเร็จอะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ค่อยมาแกล้งใหม่แล้วกัน เอาละบาย